วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี โอ้โห
อืม
ขนาดซอสยังเผ็ด
กั้นใจเอาไว้
โอ้เธอ สวัสดี CNN วันนี้เสนอตอน วันนี้ผมจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลี ผมกิน มาม่าเผ็ดโดยที่ไม่มีอาการภายในสามนาที ทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามด้วย ถ้าผมกินไม่หมดแล้วมีอาการทุกคนหน้าผมจะจุ่มโคลน <laughs> ไม่รู้ว่าความเผ็ดมันกี่ไหนนี่นะทุกคนความเผ็ดมันเขียนว่าหนึ่งล้านสกอร์วิวทุกคนโอ้โห จะไม่ตายเลยเหรอไม่เคยกินด้วยนะไปผมจะเริ่มนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ที่จะกินยังไง มันแกะยังไงก่อน โอ้ ง่ายดี โอ้โห หอมอยู่นะ จะมาเป็นก้อนอย่างนี้เลย สีดำจะด้วย
คุณคุณ
ก็โอ้ ตัวนี้แหละที่เด็ดของมันใช่ปะมันเขียนว่าอะไรอ่ะภาษา ภาษาอะไรญี่ปุ่นเหรอ ภาษาอะไรทุกคนเกาหลี
เกาหลี
เลย เอาใส่เต็มบ่ สิบไห้วะ อ่ะดูนะทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะใส่ให้หมดเลยนี่ โอ้โห
อืม
ขนาดซอสยังเผ็ด
จิ้มจิ้มซื่อๆอืม
โอ้โห โอ้ย
กินแห่งความเผ็ด
สี โอ้
กินเอาความเผ็ด
กินมันแบบความเผ็ดตีจมูกทุกคนตีหูดัง
อืม กินแห้ง
โอ้โห ไปเริ่มกินกันเลย let's go เดี๋ยวผมจะกินมามาม่าเผ็ดนี้ให้หมดก่อนนะครับแล้วค่อยจับเวลา ห้ามออกอาการทุกคน โอ้โหยอม
มา
โอ้โห
เริ่ม
ดูสีมันก็น่ากลัวแล้ว
ไฟเปล่าแบบนี้ไฟเปล่าเว้ย
โอ้
กั้นใจเอาไว้
อืม
อย่าออกอาการเลย
อืม โอ้เฮ้ย แต่ไม่ได้เผ็ดนะทุกคน
อืม
แค่แบบ เฮ้ย
อาการมาเหรอ ยังยังยังไหวยังไหว ไหว
หมดแล้วคุณ ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้ว กินในปากให้หมดแล้วว่า คน ที่ผมเสนอนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า จะพูดอะไรมัน อะไรจะพูดอะไรยังไงวะเออเออเออมาเริ่มจากจับเวลาแล้วนะครับทุกคน ถ้าผมทำได้ทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับคน เริ่มเริ่มเลย โอเคมาเริ่ม ผมจะหน้านิ่งนะทุกคนตายกูที ผมจะหน้านิ่งห้ามแบบห้ามมีอาการเผ็ดเด็ดขาดเลยทุกคน ภายในสามนาทีนี้ ก็ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะทุกคนนะ ที่มีนี่ไม่ได้ไม่ได้เผ็ดนะทุกคนนะ มันติดฟันทุกคน ไม่เผ็ดเท่าไหร่ เผ็ดทนได้ทุกคน นี่นะทุกคนทำให้เสือนะทุกคนนี้ดู จริงๆนะไม่ได้พูด เล่น
เอาแสงขึ้นอีกเลย
แสงขึ้นเหรอ เห็นบอก
เอาแสงขึ้น
เดี๋ยวปัดแสงขึ้นหนึ่งสองคน
ปัดขึ้น จำ
ใกล้จะถึงหนึ่งเออหนึ่งนาทีไปแล้วทุกคน
อึ๊บผ่านไปหนึ่งนาที
บอกด้วยตะกล้องว่าผ่านไปกี่นาทีแล้ว
หนึ่งนาที
มันแค่ ความรู้สึกของผมนะครับทุกคน เอ่อมันแค่รู้สึกแสบปากแต่ว่าไม่เผ็ด เผ็ดอยู่หรอเผ็ดนิดหนึ่งเผ็ดทนได้ทุกคน
ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
ทนได้หรอ ว้าวถ้าผมทำได้นะครับถ้าผมทนได้ทุกคนต้องกดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคน มา นี่เห็นไหมหมดเดี๋ยวผมกินโซอีกยังเลยนิดนึงไม่ดิเดี๋ยวจะโกง เห็นไหมทุกคน ทำไมมันซิวจังทุกคนแล้วว่ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกแล้วนี่ ไม่เห็นเผ็ด ไม่เห็นเผ็ด
ยังอีกหนึ่งนาที
หนึ่งเนื้อที่วะโอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้าย ไปซิ่วแล้วนี่
ไหวซิวครับทุกคน เพิ่มไปหานาทีเลยพ่อ ไม่เผ็ดครับทุกคนเผ็ดแบบ ทนได้อะ ไม่เผ็ดเอาตรงทุกคนรู้สึกว่า ไม่เผ็ด กี่นาทีแล้วยังกี่นาที
ยังอีกสามสิบวิ
สามสิบวิโอ้ย ไหวชิวครับทุกคน ไม่เผ็ด รู้สึกเฉยๆเลยวะ เผ็ดแบบแสบนิดๆ
เอาพริกป่นใส่น้ำก็ดีแล้ว
เนาะ ส้มตำเผ็ดเออส้มตำอ่าหนึ่งพันเม็ดผมทำคลิปไว้นะครับทุกคนนั่นเผ็ดกว่าทุกคนนั่นเผ็ดแบบแสบมากเลยตอนนั้นอ่ะ แต่นี่ไม่เผ็ดเลย รู้สึกแบบซิวทุกคนซิวมากตอนนี้เออดู
เออหมดเวลาแล
หมดเล้ยเหรอ
ว
นี่ครบสามนาทีสามนาทีกว่าแล้วหน้ายังไม่ออกอาการเลยทุกคนเห็นไหมนะ ยังไง ซิวจัดเป็นไงครับทุกคน เอาตรงๆนะคน ไม่เผ็ด สำหรับผมนะทุกคนไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นนั้นจะเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมคือชิวครับ ไม่เผ็ดเลยนี่ดูเดี๋ยวผมกินซ้ำกินหมด กินให้หมดเลยนี่ดู ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ธรรมดา สำหรับผมนะธรรมดาแล้วคนไม่เชื่อว่ามันเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีจริงๆนะดูนี่ดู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 ตรงนี้ ดูนี่ มันเขียนว่าหนึ่งล้านสกอร์วิวนะทุกคนนะความเผ็ดนะทุกคนนะ อืมกินซ้ำไม่เผ็ดไม่เผ็ดทุกคน
กินแบบเดียวกันเลย
ถือว่าภารกิจนี้ผมผ่านนะทุกคนนะแล้วคนไม่เชื่อนะนี่ดูเวลาปาไปสี่นาทีแล้วยังหน้าผมยังไม่ออกอาการเลยทุกคน ก็ชิวแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ผมทำได้นะครับทุกคนผมทำได้แล้วฉะนั้นทุกคนต้องกดไลค์คลิปนี้นะครับกดคืบไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายมาม่านี้ก็เผ็ดนะครับถ้าอยากถ้าจะให้ผมกินอะไรที่เผ็ดเผ็ดเผ็ดกว่านี้ขอเผ็ดกว่านี้ทุกคน นี่มันมันง่ายเกินเนี่ย เม้นมาเลยถ้าอยากให้ผมกินอะไรอีกก็คอมเมนต์มาเลยไปแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมบ๊ายบาย